Seven Knight ครับ เข้ากับไลฟ์สไตล์ผมมากเลย ทำงานทั้งวันทั้งคืน ไม่มีเวลาเล่นเกม นี่แหละ มันเล่นให้เรา เราให้มันเล่นให้เรานี่แหละ เหมาะมาก จัดไป
It is said that twelve chosen beings of Earth were blessed by the god of destruction to
เทพแห่งการ ทำลายแบ่งพื้นที่ออกของโลกออกเป็นสิบสองส่วน จากนั้นก็ได้เลือกมนุษย์มา สิบสอง คนและแบ่งให้ปกครองพื้นที่ นี่มาแล้วระบบการเล่นแบบไม่ต้องเล่น คนนี้น่ารักจังเลยอ่ะ มาถึงต้องเสียสละเธอเพื่อช่วยโลกอย่างนั้นเหรอ ฉันยอมไม่ได้หรอก แต่ไอคอนเพื่อจะใช้กันใช้ skill นะ โอ้นี่มัน อือหือ โอ้โหย นี่ยังเป็นผู้ชายอยู่ไหมเนี่ย ซัดสาวน้อยคนนั้นได้ยังไงเนี่ยนางมึนเลยเนี่ย โอ้โห ว้าว อุ้ย กรี๊ด ผมว่านี่เป็น moment ที่ดีมาก เฮ้ย มึงอย่าบังจอกู โอ้โห แม่ง นี่มันเออมุมนี้สำคัญมากด้วยโถไม่เห็นเลย โอ้โอ้ย อันนี้ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้ <laughs> เอออันนี้ดี อันนี้ดี ใช้ได้ ใช้ได้ เออ ไปเลยแม่นมใหญ่ หมดสติไป ก็เพราะแบบนั้นไงฉันเลยไม่สามารถทิ้งเพื่อนได้นะ ถ้าอย่างนั้นฉันคงต้องหยุดนายโหยเขาจะไปช่วยเมียเขามึงก็ยังมาเสือกอีก โอ้ไม่แย่เลยไม่แย่มาก มันแย่มาก ฉันยังไม่ยอมแพ้หรอก งั้นเอานี่ไปเลย พอขวานใหญ่สับด้วยขวาน โอ้โห เป็นพายุน้ำแข็ง อือหือสงสัยฉันปกป้องเธอไม่ได้นะคาริน ขอโทษนะ หนึ่งปีก่อน มาผมตั้งชื่อดีกว่า เอาเป็น อันนี้เลย หวัดดี เราเอง <laughs> ไป สุดยอดไปเลย นี่ เริ่มการต่อสู้ครับผมนี่แหละฮะ นี่คือระบบในฝันของผมเลยนะฮะ นี่นะ เราไม่ต้องเล่นครับ มันเล่นให้เราเนี่ย โอ้โห ผมไปทำงานได้เลยนะเนี่ย โอ้โห ดูเห็ดมันดิ โอ้โห ตบมันเลยลูก นั่นแหละ โอ้ได้การ์ดด้วยอ่ะ สู้ชนะแล้วอ่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ รู้สึกดีอ่ะ แบบเหมาะกับการทำงานมากเลยอ่ะ แล้วเราก็จะทำการกดที่อีวานนะฮะ
Well then,
เราเพื่ออัปเกรด มัน
let's go on an adventure.
ใส่เห็ดเข้าไป มึงกินเห็ดเนี่ยนะ เริ่มอัปเกรด มึงใช้เห็ดในการอัปเกรดเหรอ เย็นแค่ <laughs> เรามาดูอันนี้ดีกว่า นี่นี่ เรามาเลือกสาวๆมาสู่ฮาเลมของเราดีกว่า <laughs> เอาใครดีนะ คนนี้ก็ดูดี คนนั้นก็ดูเอานี่ดีกว่า คนนี้ดีกว่า นี่ผมทอง ไปเลยลูลี่ โอ้โห คุ้มค่าที่ใช้บริการ โอ้โห เยี่ยมไปเลยอ่ะ โอ้ ดูนั่นสิ โอ้ มันเยี่ยมไปเลย <laughs> เอาอีกอันดีกว่า ไหนใครดีใครดี เอาใครดีนะ คนนั้นก็ดูดี คนนี้ก็ใช้ได้ คนนั้นก็อ่ะอันนี้ดีกว่า คนนี้ คนนี้ นี่ฮะ ลาเนีย ลาเนีย ไหน เอาลาเนียแหละ นี่ เปิดดูดิ เริ่มเรียกเลย
My blizzard will freeze them.
ก็ ก็โอเค เรามาดู costume ของนางดีกว่า ไหนดูซิอ๋อมันเยี่ยมไปเลย <laughs> โอ้ อยากได้อ่ะ อันนี้เด็ด อันนี้เด็ด อือหือ อือหือ ดูการกระเพื่อมนั่นสิ โอ้โห แปดจุดสี่ ริกเตอร์ คือจริงๆผมหนีเกมกาชามานะฮะ แบบพวกเกมที่มันต้องใช้เพชรเพื่อสุ่ม เอช เอส อาร์ Ultra Rare อะไรอย่างงี้นะฮะ นี่ผมจะต้องมาเจอกาชาในเกมนี้เหรอเนี่ย ซื้อแม่งเลย มาดูว่าผมจะเกลือไหม โอ้โห มาแล้ว อือหือ เกลือ โอ้โห เกลือ เลิกทำอ่ะ บาย เกลือ เอาล่ะ เราจะไปตอนโห ตอนที่เก้าปลุกพลัง เดี๋ยว อยู่ๆแม่งรัดมาตอนที่เก้าเฉยเลย อะไรวะเนี่ย โอ้ นี่มัน โอ้ พี่ชาย มึงเป็นใครเนี่ย นี่ใครเนี่ย มึงเป็นใคร แล้วทำไมมันมาตอนที่เก้าเลยเนี่ย คิดทำอะไรกันแน่ ปาสคาล ปาสคาลเป็นใคร มึงเป็นใคร แล้วมึงต้องพูดแทรกตัวเองขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมอ่ะ แล้วอีนี่เป็นใคร คือไอ้นั่นเหรอ แล้วไอ้นั่นคือใคร ไอ้นั่นใคร นี่ใคร ทำอะไร คือ คือมึงเคยปรากฏตัวใน cutscene แรกใช่ไหม แต่จำชื่อไม่ได้อ่ะ แล้วจะเอาพลังทำลายล้างไปทำไม โอ้ ว้าว ดูเหมือนเขาจะโกรธ นี่คืออาการของคนหัวร้อนนะฮะ ทุกคนเวลาเล่นเกมอย่างหัวร้อนนะฮะ เดี๋ยวเป็นแบบผู้ชายคนนี้นะฮะ ไม่ดีไม่ดี ไปเจียว ไปเจียว เออ ไปเจียว ไป ไม่นะอีวานอันตราย ไม่นะอีวาน แล้วอีนี่ใคร มึงเป็นใคร ใครเนี่ย มาจากไหนเนี่ย หือ คาริน แล้วนั่นคือคารินเหรอ ไม่ คารินผมสั้น กูต้องทำอะไร นั่นเป็นใคร นั่นใคร อีนี่ใคร แล้วไอ้นั่นใคร ไอ้นั่นไอ้นี่ใครด้วยเนี่ย แล้วไอ้นั่นใคร ทำไมไอ้นั่นใคร แล้วไอ้นี่ใครเนี่ย พวกมึงเป็นใคร คือเอาเป็นว่ากูช่างแม่งเนื้อเรื่องแล้วกัน นี่แหละคือสิ่งที่กูถนัด อันนี้เลย เด็ด